สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
วันที่2ของการดำนาพี่น้องดำนาโลกะ
สบายดีตอน10 โมงเนาะ
แม่นตอนนี้ น้องคอนขึ้นมาเฮ็ดกินซอยอีแม่พี่น้อง
มื้อนี้ไร่ใหญ่เนาะล่ะไร่ใหญ่จนสิฮอดเที่ยงแล้วยังบ่แล้วอยู่ไร่ใหญ่ตัวนี้
แม่น ดำแต่เช้านี้น้องคอนหาขึ้นมาพี่น้องเมื่อกี้นี่ก็ลงไปดำคือกัน
มาอันเฮ็ดกินนำแม่
แม่น
พอดีเพิ่นพักมะฮุงแล้วแล้วก็ปาดข้าวปุ้น
เฮ็ดพันข้าวปุ้นในพี่น้องตอนเที่ยงมื้อนี้
ซื้อปลา 3 โลพี่น้อง
เด้ มีปลานิลแล้วก็สิเฮ็ดตำบักหุ่งเดี๋ยวข้าวปุ้นก็อีแม่ซื้อมา5 โลพี่น้อง
แล้วก็ อันนี้มันอ้อมขี้เหล็กเนาะอันนี้
ปลายังเผาอยู่พุ่น
หลายอันอยู่พี่น้อง
พันข้าวปุ้นปลาเผาพี่น้องแจ่วส้มหวานนี่แม่หาก็เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้วล่ะพี่น้องนี่ คนหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ16 17 คน
จักสิแล้วหรือบ่เนาะคนหลายเติบเด้มื้อนี้กับพี่น้อง
16
เด้คนโลกาก็4-5คน
17 18คนเฮาเนาะ ว่าอยากให้แล้วมื้อนี้ย้านจักว่าใดแหละย้านบ่แล้วดอกเนาะล่ะเนาะ
เด้
บ่แล้วก็ย้านเหลือให้เดียวมื้ออื่นดับเองเฮา
น้องอนนท์
พี่น้องมาเบิ่งนี่ แจ่วส้มหวานเด้อพี่น้องกินกับพันข้าวปุ้นปลาเผา
เป็นตาแซ่บขนาด มาเด้อพี่น้องกินทันข้าวปุ้นตอนเที่ยงนำกันมื้อนี้
แซ่บๆๆผักนี่ก็งามงามมึงดูพุ่นล่ะ
ไร่นี้เป็นไร่บึงเลยพี่น้อง
ผักก็สดๆเลยพู้น
ผักสลัด
ผักสลัดผักเสริมหยังพร้อม
ผักเสริม
ปุ้นนี่ก็เอา5 โลพู้นใดเช้านี้5 โลโลหนึ่ง6,000พอดีเราเติมให้
เกือบฮอด 6 เนาะ
อีกครึ่งหนึ่งเกือบฮอด6
เกือบฮอด6 โลพี่น้องเพิ่นเติมให้
ไป
ดำไร่บึงเลยพี่น้องมื้อนี้เด้ดำแต่เช้านี้หาก็ได้ส่ำนี้ตอนแลงก็สิลงไร่นั่นเลยพี่น้อง
โลกาก็ต่างหากซุมโลกาก็โลก
แล้วไร่นี้แล้วก็พากันขึ้นแล้วจักหน่อยจ้าน้องคอนเลยขึ้นมาเฮ็ดกินซอยอีแม่ให้มันแล้ว
กินข้าวแล้ว <laughs>
ให้เพิ่นขึ้นมาให้เพิ่นกินแล้วก็พากันพักผ่อนตอนแลงจึงลงใหม่
บ่พูน้องอนนท์ก็อึกกระทึกอยู่พูจักไข่ไผแตกเลยสบายดีแน่
น้องอนนท์สบายดี
<laughs>
น้องนะ
มาละ ละ
ไล่นำอีพ่อ
บ่ผู้เฮ็ดไข่ไผแตกนะในกระตาฮะ
ฮะ
อนนท์เฮ็ด <laughs> จักไข่ภายในกระตานี่เด้อ
เห็ดไข่ไฟแตกอันนี้
แตกพวกเลยเด้อ
กำลังเผาปลาพี่น้อง จักโลก็แม่3 โล
ปลา3 โล
ได้จักโต3 โล
6 โต แล้วก็ ตำบักหุ่งเด้ข้าวปุ้น6 โลข้าวปุ้น
ตัวละครึ่งโลเนาะ
5 โลครึ่งเออ แม่ใจบ่ได้มามื้อนี้
มื้อนี้แม่ใจเพิ่นขึ้นด่านเด้พี่น้อง
ขึ้นด่านบ่ลูกเออแม่นแล้วขึ้นด่าน
ขึ้นด่านบ่หรือว่าไป
ขึ้นด่านขึ้นด่าน
ขึ้นด่านวันนี้เพิ่นจมอยู่ดำนามื้ออื่นสิขึ้นด่าน
เพิ่นก็ดีใจเพิ่นก็ได้เงิน200,000เพิ่นก็ขึ้นด่านเลย
แม่น ได้เงิน200,000พอดีขึ้นนำยาพ่อเลยเนาะแม่เนาะ
ขึ้นแล้วพ่อ
เพิ่นขึ้นไปมื้ออื่นมื้อนี้มื้อสุดท้ายมื้ออื่นใส่บาตรบ่
มื้อพรบาทเลย เฮาก็ค่านี่คันบ่ค่านี่ก็ได้ขึ้นนำเพิ่นแล้ว
อยากขึ้นด่านพี่น้อง
เด้อพี่น้องมากินนำกันตอนเที่ยง
หมักหุงกับหมักหุงเหลืองแซ่บตำ
แจ่วเข้มข้นดี อย่าเฮ็ดเผ็ดหลายก็ ชิมเด้อเด้ออันนี้เด้อจะชิมเด้อจักหน่อย
<laughs> ตำบักหุ่งนี่ถ้าให้อาตำบ่แม่ อาตำแซ่บพี่น้อง
ข้อยเฮ็ดแล้วเผ็ดหลาย
<laughs> ใกล้สิแล้วแล้ว ก็อยากให้มันแล้วมื้อนี้เลยพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นโรงเรียนเข้าน้องคอนก็ไปโรงเรียน
พังไปนี่แหละตะกร้านำตัวนี้นำบ่แล้วก็มื้ออื่นจะค่อยดำเองจะไปโรงเรียนลูก แม่ก็หยุดขายเครื่อง
อันส่วนหลายก็มีแต่นักเรียนนี่แหละพี่น้องเด้ <laughs> ผู้เฒ่าก็สองสามคนไกลนะก็มีแต่นักเรียน
ตัวนี้ให้ใหญ่ได้ตัวนี้ ให้ใหญ่เบิ่งแต่เช้าเนาะล่ะจนสิเที่ยงจังสิแล้วเนาะ
แม่น
กล้า 300
ไคแน่มื้อนี้มันแดดแต่ว่าลมเย็นอยู่ <laughs> เมื่อวานนี้แดดแรงทั้งแดดทั้งร้อน
ละ
ฮะ
บ่แม่นว่ามีแต่ในนี้ผู้แคมทางผู้ก็ยังนะให้ยาวฮะ
ยังอีกบ่ อ้อ
<laughs> น้ำยังบ่มีถ้าเอาน้ำเข้ามื้ออื่นก็ได้ไถนำ
แคมทางก็ยังไร่หนึ่งพี่น้องยังบ่ทันดำ มีสามไร่เด้ฝั่งนะสองไร่นี่หว่านเอา
หน้าว่านตัวนี้ว่าย่านกล้าบ่พอ
ยังอีกไร่ยาวไร่หนึ่งอยู่ฝั่งนะ บ่อนเรียงกับกกไม้หั้นแหละพี่น้อง
รุ่นนี้ได้ใส่จะให้มันสบาย
ตอนนี้ก็จัดแล้วแหละพี่น้อง ยังแต่แจ่วจักหน่อยเพิ่นขึ้นมาแล้วก็สิเอาใส่ถ้วยน้อย ข้าวปุ้นสี่ถ้วย ปลาก็สี่
ยังบ่สุกเด้อยู่พี่ก็ยังสอง
ยังโตหนึ่ง
ยังสอง
ยังสองโตเนาะ ผักสลัดก็งามขนาดพี่น้องหาก็เรียนแล้ว ตอนนี้อีแม่เพิ่นก็กำลังสิตำบักหุ่ง
ก็บอกเผ็ดใจวาย
เบิ่ง <laughs> พอดีซื่นเลยนอนบ่หลับเลย
ขี้แตกเหี่ยๆติ <laughs> จ้ามาเด้อ FC เอ้ยมาสุขุสุคน มากินตำมังหุงตอนเที่ยงนะแม่เพชรเด้อ
ตำบักหุ่ง พันข้าวปุ้น แล้วละเด้อพี่น้อง <laughs> พากันขึ้นแล้วบัดนี้
พี่น้องอันนี้ก็แล้วเที่ยงแล้วขึ้นกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงนำกัน มีตำบักหุ่งปลาเผาข้าวปุ้น อ่อมหอยใส่ขี้เหล็ก <laughs> แซ่บอยู่บ่นาง
เอาหัวตัวมา
ผู้จนว่าบ่ออกผู้ป้าอยู่ส้นผู้เสื้อสีเขียวๆสีฟ้าๆนั่น
แม่สบายดีเด้อกินตำ กินพันกับปุ้นกันเด้อ
<laughs> อันนี้น้องคอนเด้อตัวนี้
เมื่อคือมาแต่ดำนา
สบายดีพี่น้องมาเด้อกิน
แซ่บอยู่บ่ลูก แม่ติโน่
อร่อยดี
สบายดี อันนี้ก็อาห้าอันนี้พูกินงับงับงับอยู่
พันกระปุ้นเด้อ สบายดีมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
มาพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันมีพันข้าวปุ้นตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งก็ตำบักหุ่งเหลืองๆเด้อพี่น้อง
สวรรค์บ้านนอก
แซ่บอยู่บ่ ยายนี่เพิ่นขอมาเด้อเพิ่นจะกินปลาเผาพันข้าวปุ้นจัดให้เพิ่นพี่น้อง <laughs> มากินข้าวนำกันตอนเที่ยงเด้อกินแล้วแม่หามกินไหมลูกข้าวฮะ
พากันขึ้นเลยเด้อจ้าพี่น้อง ตอนลงไปดำบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซ้ำกินข้าวแล้วแล้วก็พากันนอนพักผ่อนดนเติบแล้วก็ลงดำนา ภาคนี้ถือว่าแล้วหมดแล้วพี่น้อง ยังเหลือแต่ตะกร้าให้เดียวหากล้ายังบ่ทันเอาออกหมด <laughs> นี่แม่
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
<laughs> นี่กะ
ตอนนี้ก็ตะเวนสิตกดินแล้วพี่น้อง
แม่น
นี่ยังเหลือแต่ภาคนี้กะอีแม่สิแซมแถวนี้แหละพี่น้องหน้าหวานนี่แหละมาแซมมื้ออื่นกับอาแล้วก็อีพ่อ
พ่อหวานเด้ตัวนี้ หวานแล้วมันออกบ่งามไปถ่ายเบิ่งดูลูกไปให้เพิ่นเบิ่งดูออกบ่งามอะไร
แล้วก็พู้นแหละพี่น้องยังอีกไร่หนึ่งอยู่ภาคนะ
ยังให้ยาวเลยภาคนะแคมทางพุ่นแหละแคมทางเลขเก้ายังยาวน้ำยังเข้า
นี่ ไร่น่ะออกงามอยู่พี่น้อง
มาบ่ได้
แต่ไร่นี้มันออกบ่อยากงามปานใดหั้นเดะแถวแคมมันบ่อยากออก
ไปแซมเอามื้ออื่นโลกาแซม
<laughs> ค่ำแล้วพี่น้องจักหน่อยก็สิพากันย่างเมือพี่น้อง
แม่ก็ไข่แตกออกแล้ว
<laughs> ย่างเมือกับอีแม่
พากันย่างเอาหิ้วกระตุกน้ำเมือป้ากาเฮายังเหลือหลายเนาะก็มีคนมาขอหลายพี่น้องเอ้ยจักสิให้ไผไผลกได้แล้วก็ลกเอา
แม่น
<laughs> แล้วถ้าเฮาดำแล้วมื้ออื่นเนาะแล้วก็ให้คนนั่นแหละ
เว้ย ยังเหลือตั้งเป็นไร่เลยกะที่แรกว่าสิบ่พอนะแม่
ให้ละหลายแหละพี่น้องเอ้ย แม่นที่แรกว่าย้านบ่พอ ว่าจะไถถิ่มไถนี่มาออกขี้ลายแล้วพัดเสียดายข้าวอีกยาแซมเอา
<laughs>
มื้อนี้พอดี15 16คนนั่นล่ะเนาะ
แม่น
พอดี15 16คนพอดีแล้วแต่ภาคนี้พี่น้องภาคนี้หัน
ก็ยังเหลือแต่ไร่เดียวค่ะ
น้ำยังบ่มียังไห้หนึ่งไห้ยาว
<laughs>
ก็สิดำกับอามื้ออื่นพากันดำมื้ออื่นบ่ได้ขายเครื่องได้แม่เพชรนะ
น้องคอนก็บ่ได้มาดอกพี่น้องเพราะว่าไปโรงเรียนแม่นวันจันทร์
สิดำกับอาแล้วก็พ่อ แม่น้องคอนไปโรงเรียน
<laughs> พากันนั่งเลยเด้อพี่น้องบัดนี้
ไข่แตกออกแล้วแม่
แม่น นาก็แล้วไปแล้วพี่น้อง <laughs> แล้วแล้วเด้อแม่แอดเงินที่แม่แอดฝากให้ก็จ้างคนเฮ็ดนาก็จนแล้ว
แล้ว
<laughs> คันดำแต่เองนี่บ่ไหว
โอ้ยแต่ไอ้โลดดำพอดำที่
<laughs> 2-3 ทิศพู้นแหละ
2ทิศ3ทิศพี่น้องยามอันดำยามอัน เดือน6เดือน7นั่นล่ะเนาะ
แม่น
อันนี้ก็เงินเพิ่นฝากมาให้ ปิดงวดรถแล้วก็เรือก็
ปิดรถ
พอดีจ้างคนดำนาพอดีแล้วพี่น้องภารกิจนี้พอดีแล้วนำเงินเสาเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบใจแม่แอดหลายๆ
ยังแต่หน้าหวานหั้นแล้วแซมเอาเองอันนี้ฮะ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากช่องน้องคอนสวรรค์เด้อจ้าพี่น้อง
<laughs> ฝากช่องลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามรับชมเด้อแล้วก็ขอบมกขอบใจหลายๆที่มาเบิ่งขอบมกขอบใจเป็นอย่างสูงเด้อ
ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี